สวัสดีครับผมมีการจัดส่งเรียนไปพร้อมกันในวันนี้วันอาทิตย์ก็ส่งนะครับวันเสาร์อะไรก็ส่งทุกวันนะฮะเราไม่ได้มีวันหยุดฮะก็สั่งซื้อได้นะครับผมอันนี้เป็นโปรโมชั่นหมดนะครับที่จะจัดส่งนี่จะเป็นของอาร์มี่นะครับ R31 นะครับผมนี่เป็นไม้แท้เนาะ ผมไม้แท้นะฮะนี่โปรโมชั่นก็แถมไปเลยนะฮะเนาะโอเคนะ ใหม่ๆครับยังไม่ได้ลองท่านเนี่ยครับเดี๋ยวลองให้นิดหน่อยนะครับ แกะมาให้เลยเนาะเมื่อกี้นั้นมีการได้ลองให้เป็นของใหม่เนาะ ดีวันนี้ก็ทดสอบไปนะฮะแต่นี่เอาใหม่ๆไปเลย โอเคส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยเสียนะฮะแต่เราทดสอบเพื่อความแน่นอนฮะนี่เป็นนะครับของไม้แท้31โอเคนะครับรุ่นนี้ นี่ก็โปรโมชั่นก็แถมแก๊สไปเลยฮะเนาะแต่พางพร้อมเล่นแล้วก็บีให้เรานักลูกแก้วลูกร้อยลูกเหล็กร้อยแล้วเป้าจะแถมเหมือนกันเลยครับสองชุดเนาะโอเคนะฮะ นี่ก็เป็น W นะครับ ผมก็เหมือนกันเนาะเดี๋ยวผมให้ลองทีเดียวไปเลย นะครับทดสอบนิดหน่อยฮะไม่อะไรตามหลังไม่ทดสอบก็ได้ ถ้าเกิดผมกลัวมันแก๊สรั่วซึมไม่ทำงานมันก็จะเสียเวลาลูกค้าส่งไปมาเนาะไม่ใช่อะไรแล้วก็กล่องอย่างนี้นะฮะมีแถมให้แต่อาร์มี่ไม่มีครับเป็นกล่องสีเหลือง แล้วแต่บริษัทเขาจะแถมเนาะ ครับนี่ก็มีลูกสูบให้นะครับเดี๋ยวผมใส่ตรงนี้เนาะ นี่ไม้เวลา ลำกล้องแล้วลูกติดนะฮะครับใส่ให้ นี่ก็งานดีหมดนะครับเป็นสุดยอดทั้งนั้นงาน ราคาลดโปรโมชั่นไปตามคลิปเดี๋ยวดูตามคลิปได้นะครับผมเราแจกให้ตามคลิปเลย สินค้าเรารับประกันได้ว่าตามคลิปเลย โอเคนะครับผม ทดลองเลยนี้ก่อนนะครับ ก็ไม่ได้รีบเนาะแต่ก็ <laughs> อยากให้ส่งได้ไวที่สุดครับ ผม มาครับ ก่อนนะ โอเคได้อยู่นะครับ ลองเช็คอีกทีนะ ครับได้อยู่ โอเคนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรครับเป็นการอัดให้แน่นฮะเนาะถ้าเป็นของใหม่นะฮะ ครับผม อันนี้ก็ลอง กดนี้ ให้อย่างไวครับเป็นคู่เลยครับลูกค้าซื้อทีละสองคู่สองกระบอกนะฮะ คู่เลยครับผม โอเค ส่วนใหญ่มันก็เรื่องวาล์วเรื่องโอลิงถ้ารั่วซึมก็ขันให้แน่นหรือว่ายางหลุดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเสียอะไรมากมาย ครับผมยิงใกล้ๆเนาะ ครับผมขึ้นมา ครับล็อกได้นะฮะนี่คือยิงไม่ได้นะยิงได้ผมยิงใกล้แล้วอันตรายถ้าอยู่ไกล นะครับของค่าสไลด์โอเคนะฮะ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับผม โอเคนี่ก็เป็นก๊อกนะฮะ โอเคเนาะ ครับ โอเคค่าสไลด์ดีนะฮะเดี๋ยวจัดส่งให้ครับผมสนใจรุ่นไหนทักมาครับสินค้าเรา มีก็หลากหลายรุ่นนะฮะที่เข้ามาเป็นเซมาอะไรก็มีหลายรุ่นน่าเล่นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวส่งให้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ